สวัสดีครับ เช้านี้บ่าวทรงกะเป็นวันพระเนาะครับเนาะ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นว่าข้าวเหนียวมูนดอกดินผัดใส่ก้อยเนาะพี่น้องเนาะ น่ากินน่ากินเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่บ่แม่นข้าวเหนียวดำ บ่แม่นข้าวเหนียวดอกอัญชันเด้อพี่น้อง บ่าวทรงเอาดอกดินมาแต่ป่ามาตำแล้วก็ใส่มาข้าวเหนียว นี่อีกตัวหนึ่งคือภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดเนาะ ส่วนมากโซนของภาคอีสานตามภูเขาลำเนาไพรจะมีสมุนไพรครับ สิ่งนี้เขาเอิ้นว่าดอกดิน บ่าวทรงเอามาหม่าข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวครับ มาเฮ็ดข้าวเหนียวมูนก้อยครับผม ผสมผสานในการทำมาหากินของภูมิปัญญาชาวบ้านถิ่นอีสานบ้านของเฮา นี่ครับ มันจะเป็นสีออกแหล่ๆครับ สีดอกดินเลยครับพี่น้อง น้ำดอกดินจะเป็นสีนี่ครับ จะไม่ใช่ บ่แม่นข้าวเหนียวข้าวก่ำนะครับ ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำ แต่เป็นข้าวเหนียวที่เอาสมุนไพรจากป่ามาทำครับผม อีกปัจจัยหนึ่ง ภูมิปัญญาหนึ่งที่อนุรักษ์ไว้ครับ ให้ชนรุ่นหลัง ให้เบิ่งได้ชมว่าสาเหตุเฮ็ดข้าวเหนียวดำนี่มันบ่มาจากสีธรรมชาติครับ ดอกดินจะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เฮาทานแล้วเป็นการต่อต้านอนุมูลอิสระส่วนหนึ่งที่ให้ร่างกายเฮาได้รับสารตัวนี้เข้าไป และจะมีวิตามินหลายวิตามินครับผม ครับ การต่อต้านอนุมูลอิสระนี่ก็หายากครับผม จากวัตถุธรรมชาติคือดอกดิน ข้าวเหนียวมูนครับผม ข้าวเหนียวมูนดอกดิน ผสมกอยด้วยนะครับ เช้านี้สวัสดีครับผม